ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอไป Update ราคากันสักนิดหนึ่งนะครับหลายๆตัวก็แดงกันอ่วมๆในณขณะนี้นะครับส่วนใหญ่จะแดงกันแทบจะทั้งกระดานเลยนะฮะในช่วงวันจันทร์สีแดงเดือดในวันนี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของความกังวลของนักลงทุนต่างๆนะครับต่อ GBTC นะครับหรือว่า Grayscale ที่มี outflow ออกไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเราดูเนาะนับตั้งแต่ช่วงที่เปิดตัว Spot ETF นะครับจะสังเกตได้เลยว่ามี outflow เนี่ยวันหนึ่งนะครับ 2,000 Bitcoin 2,000 Bitcoin 10,000 Bitcoin แล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยยังจะขึ้นไม่หยุดนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันมี outflow ออกไป 10,000 ถึง 25,000 Bitcoin ในแต่ละช่วงนะครับถือว่าหาและโหดมากๆนะครับในตอนนี้แต่ก็โอเคถ้าเรานับโดยรวมเนี่ยของไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะครับ Fidelity หรือว่าเจ้าใหญ่ๆต่างๆเขามี inflow หรือว่าเม็ดเงินมา absorb ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังเป็นเรื่องนึงที่ดีแต่ก็แง่แหละนะครับนะคนก็กังวลแหละเพราะว่า Grayscale ถือว่าถ้าเราดูนะเส้นสีฟ้าๆตรงนี้หรือว่าแถบสีน้ำเงินตรงนี้คือ เหมือนเป็นทะเลลึกเลยนะครับหรือว่าทะเลใหญ่เลยนะฮะถ้าเราดู BlackRock หรือว่าเจ้าเล็กเนี่ยมีแค่นี้เองนะครับนะแต่ถ้าเราดู Grayscale โอ้โห เป็น Bitcoin ที่ใหญ่มหาศาลมากๆนะครับที่รอวันที่จะเท หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้กำลังรินอยู่เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะจบเมื่อไหร่ตลาดก็ react มาแบบนี้นะครับนะ dump กันซะยับเลยในช่วงนี้ตั้งแต่มีการเปิด Spot Bitcoin ETF นั่นเองนะครับรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากังวลใจเหมือนกันนะครับล่าสุดเพิ่งออกมานะครับอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเขา Update ล่าสุดวันที่19นะครับจะสังเกตได้เลยนะว่าค่าพรีเมียมนะครับมันเริ่มลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับตั้งแต่วันที่18 19เนี่ยมัน drop ลงมาเนาะคือหมายความว่าถ้ามันมีคนนิยมที่เข้าไปซื้อเยอะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่าพรีเมียมมันจะสูงหรือว่ามันจะติดบวกนั่นแหละนะครับแต่กลับกันตอนนี้ชักเริ่มที่จะลดลงไปในทุกๆเจ้าเลยนะครับถ้าเราดูนะเนี่ยเห็นปะมันตอนแรกมันขึ้นมาเนาะตั้งแต่วันที่10นะครับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ร่วงลงมา ตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่นะครับนะสำหรับตัวค่าพรีเมียมเนี่ยผมไม่รู้มันจะลงไปถึงแค่ไหนนะครับนะอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับสายกระทิงกันทั้งหลายแต่ผมคิดว่าใครที่ถือระยะยาวผมว่าเฉยๆถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้าง happy เลยนะครับที่จะได้ราคาที่มันดีๆเนาะแต่ถ้าใครเป็นสาย future ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยมีจุด stop loss มีจุดออกเอาไว้ด้วยนะครับประกอบกับนะครับในช่วงวันที่19ที่ผ่านมานะครับทาง Bitcoin CME Future Interest ก็ยังร่วงอยู่นะในตอนนี้แต่ก็ไม่ได้เป็นขาลงอะไรมากมายนักแล้วนะครับสำหรับการเปิดสัญญาสำหรับรายใหญ่นะตอนแรกถ้าดูนะวันที่18ต่างจาก17ค่อนข้างเยอะนะครับ17เนี่ยอยู่ที่ 5,000 ล้าน18เนี่ยอยู่ที่ 4.89 นะครับคือลดลงมาชันเหมือนกันแต่ถ้าเราดูวันที่18ไป19เนี่ยโอเคมันก็นิ่งๆแล้วในณขณะนี้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่เราก็ต้องรอดูว่ามันจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับนะแต่ผมคิดว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามันลงมาหนักมากๆนะครับถ้าเราดูย้อนหลังกลับไป6เดือนเนี่ย การ dip ลงมาขนาดนี้หรือว่าย่อลงไปขนาดนี้หรือว่าการลด position ลงไปเยอะขนาดนี้ น่าจะลดลงไปแบบชันที่สุดนับตั้งแต่ในช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วเลยนะครับนะอันนี้ถือว่าโหดก็ต้องรอดูว่าจะกลับมาได้หรือไม่นะครับ อันนี้คือ Bitcoin เนาะแต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของ Ethereum นะครับก็ยังปกติอยู่นะ เพราะว่า Ether ก็มีการเปิดขึ้นเปิดลง อันนี้เป็นเรื่องปกติมีการย่ออยู่แล้วนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับรายใหญ่หรือว่านักเก็งกำไรสถาบันต่างๆ นั่นแหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ราคา Bitcoin กันบ้างนะครับ ถือว่าก็โอเคย่อลงมาอยู่ในแนวรับตรงราวๆสัก 40,000 ต้นๆ ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้แนวนี้รับอยู่แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูชาร์ต 4 ชั่วโมงจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้ทำ bullish divergence อยู่นะครับ หรือว่าราคาเนี่ยมันร่วงลงมาเรื่อยๆเนาะ ราคาเริ่มออกข้าง sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่โมเมนตัมหรือว่า RSI เนี่ยชักเริ่มมีอาการยก low อยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะกลับขึ้นไปแบบนี้ได้แล้วกันนะครับ ซึ่งในณขณะนี้ถ้าเราดูนะมันมีแท่งสีแดงๆตรงนี้ หรือว่ามีแถบสีแดงๆตรงนี้หมายความว่า MACD มันอยู่ต่ำศูนย์แล้วนะครับ ซึ่ง MACD อยู่ต่ำศูนย์แล้ว week เขียว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาส หรือว่าเป็นอีกหนึ่ง pattern ที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูได้แล้วกันเนาะในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับการใช้งาน CDC Action Zone แบบหลายๆ time frame นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ day แดง day แดงหรือว่า day เนี่ยต่ำศูนย์นะครับ อันนี้คือชาร์ต day นะ แต่ถ้า week เขียว week เขียวก็คือ week เขียวก็คือชาร์ตตรงเนี้ยแถบใหญ่ๆตรงเนี้ยคือ week เขียว day แดง ก็มีโอกาสที่ week มันจะดึง day กลับขึ้นไป มีโอกาสที่ week มันจะดึง day กลับขึ้นไป ซึ่งรอบนี้อิ่มมากๆนะครับนะ ใครที่ติดตามกันมาเนาะ แต่รอบนี้เราก็ต้องรอดูว่ามันจะยังไงนะครับ รอบนี้คือแบบแดงมาแล้วนะครับ แดงมาแล้ว เราไม่รู้ว่ามันจะแดงกี่วันนะครับ ซึ่งถ้าแนวนี้รับอยู่อาจจะขึ้นไปเลยแบบนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเราจะได้ราคาที่ดีมากๆ ในกรณีที่ week มันดึง day กลับขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ กลับกันถ้ามันดึงกลับไม่ได้มันอาจจะลงไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่ออีกทีนึงว่ามันจะลงไปจนถึงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราดู CME Gap ในขณะนี้นะครับ gap อยู่ด้านล่างก็คือ 39,400 ประมาณนั้นนะครับสำหรับ gap ด้านล่างมันกำลังมาจ่อๆจะลงไปเหมือนกันนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะลงไปเลยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปนะฮะ แต่นะครับนะก็หวังว่า Wall Street นะครับนะหรือว่า Bitcoin ETF ต่างๆ จะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ เพราะถ้าเราดู IBTC นะครับขออภัย IBIT นะครับนะหรือว่าตัว ETF ของทาง BlackRock นั่นแหละนะครับ ตอนนี้มี gap อยู่นะครับ gap ที่รอปิดอยู่ราวๆสัก 24 นะครับนะ24 หรือว่าต้องขึ้นไปอีกอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ตรงนี้ gap ตรงนี้นะสำหรับ gap BlackRock นะครับหรือว่า gap ETF มี gap ตรงนี้อยู่ยังไม่ปิดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ดี หรือว่าเรื่องหนึ่งที่กาวนิดนึง เรื่องหนึ่งที่ยังมีกาวอยู่นะครับนะยังมีกาวหลงเหลืออยู่นะครับเนี่ยคือมันก็มีโอกาสไหมที่มันจะกลับขึ้นไปปิด gap ซึ่งถ้า ETF iShares Bitcoin Trust นี้กลับขึ้นไป ยังไง Bitcoin ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเม็ดเงินรายใหญ่ต่างๆ เขาจะหนากว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราดูชาร์ตตัว iShares Bitcoin Trust ในขณะนี้นะครับ ก็เบรกในเรื่องของตัวต้านกดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เบรกปึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังย่ออยู่นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นไปแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ หรือว่าขาลงหลังจากที่เปิดตัวเนี่ยลงอย่างเดียวนะครับ เปิดตัวลงอย่างเดียว เบรกตัว falling wedge ไปแล้ว ย่อแล้วก็ขึ้นไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ประมาณนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ Discord กันบ้างนะครับ ในห้องที่ผมได้โพสต์ในเรื่องของ กลุ่ม NFT นะครับที่ดูมาว่าจะมีอาการอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเราดูเนาะ7วันหลังสุดเนี่ยเริ่มที่จะเขียวฟินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหรือว่าในขณะนี้ที่คนไม่สนใจ NFT NFT เกิดมาตุ้มรอบหนึ่งแล้วก็ลงไปยับยับแล้วก็หายออกไปจากตลาดไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้ว ในขณะนี้นะครับเป็นไปได้ไหมว่าอนาคตจะถูกกลับมา หยิบยกมาเล่นหรือเปล่า อันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่เนาะถ้าเราดูในเรื่องของ volume ต่างๆนะครับถือว่าสูงที่สุดในรอบ 3 เดือนในขณะนี้สำหรับการเทรด NFT นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะผมขอลองดูในเรื่องของตัว เอาเป็นอสุกิแล้วกันนะสุ่มๆดูนะครับอสุกิดูซิว่าชาร์ตเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ NFT Blue Chip ทั้งหลายนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะชาร์ต NFT ถ้าเราดูนะครับตั้งแต่ 6 เดือนย้อนหลังกลับไปเนี่ยราคานะจาก 6,497 ethereum นะครับขึ้นมา 17,000 หรือว่าแบบ 300%นะครับในช่วง เท่าไหร่ดูประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่า Story NFT จะกลับมาหรือเปล่านะครับหลายๆตัวเนี่ยส่งชาร์ต break out ขึ้นไปกระจุยกระจาย หรือว่าทำ high ใหม่ได้ค่อนข้างเยอะในณขณะนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่Bored Ape ยังไม่ได้ high ใหม่เนาะแต่ถ้าเราดูเพนกวินเพนกวินรู้สึกจะ all time high นะครับ ตูมนะครับ all time high นะคือทรงนี่คือแบบ break out break แนวต้านอะไรก็ว่าไปคือ ทรงมันเหมือนกราฟปกติเลยนี่แหละนะครับนะสำหรับ NFT นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับ ซึ่งอนาคตถ้า NFT กลับมาคึกคักเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่า Marketplace ก็จะได้ความนิยมมากหลังจากนี้นะครับก็ยังไงเข้าไปดูกันได้แล้วในห้องต่างๆนะครับซึ่งหากใครสนใจข้อมูลแนวๆแบบนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord แล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาต่างๆ กันได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปใช้ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปสมัครสมาชิกทาง OKX กันได้เลยนะครับก็สามารถที่จะลดค่าธรรมเนียมได้ถึง 20%นะครับแล้วก็อย่าลืมแจ้งเลข UID ตรงนี้นะแล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาต่างๆ พิเศษกันได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงรับในเรื่องของเครื่องมือในการเทรดต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปที่ cryptodog.news/member นะครับแล้วก็ไปที่เนื้อหาพิเศษต่างๆ ตรงนี้ เราก็สามารถดูข้อมูลเหรียญต่างๆ ผมก็จะโพสต์เอาไว้ในนี้ด้วยนะ ทั้งใน Discord แล้วก็เอาไว้ในเว็บไซต์กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญในโลกคริปโตนะครับรวมถึงใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดอยู่แล้วก็จะมีในเรื่องของเครื่องมือในการคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆ เราจะได้ไม่overtrade หรือว่าไม่เทรดเกินตัวนั่นเองนะครับนะเข้าไปดูกันได้นะครับอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Satoshi VM กันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ hype แล้วก็ค่อนข้างฮอตมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนาะหรือว่าอารมณ์แบบเป็นDeFi บน Bitcoin เขาว่ามาแบบนั้นนะครับนะหรือว่าเป็น Layer 2นะครับที่ต้องการที่จะทำตัว DeFi หรือว่าแอปต่างๆบน Bitcoin นั่นแหละนะครับเกิดไม่เกิดอันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าคนค่อนข้างซูดอยู่พอสมควรนะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยล่าสุดนะครับทาง Look On Chain นะครับได้ track ตัวกระเป๋านะครับว่าตอนนี้ทีมของ Satoshi VM เนี่ย โอ้โห Unload นะครับหรือว่าเริ่มถอดของหรือว่าเริ่มปล่อยของออกมาแล้วนะครับนะถ้าเราดูเนาะ wallet เนี่ย จากทางทีมตัว Satoshi VM เนี่ย โอนเงินนะครับออกไปเนาะ ราวๆแบบ 4.7 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เงินจำนวนนี้นะครับก็เอาไปโอนต่อไปอีก 27 wallet แล้วก็เอาไปขายเป็น Ethereum นะครับนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมทีมเขาถึงขายเหมือนกันนะครับอาจจะต้องการเอาเงินไปพัฒนาอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คงจะพูดแบบนั้นหรือว่าคงจะไปด่วนสรุปกันไม่ได้นะครับซึ่งถ้าเราดูนะราคาในช่วง 1 วันที่ผ่านมาก็ยังพัมอยู่นะขึ้นมา 9.5% นะครับ7 วัน 20% นะครับ1 เดือน 20% ก็คือราคายังไม่ค่อยจะไปไหนสักเท่าไหร่ในณขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตโปรเจกต์นี้จะเกิดหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมเห็นใน Twitter เนี่ยคน ค่อนข้างชื่นชอบแล้วกันเนาะสำหรับ Story Bitcoin ZK Rollup นะครับนะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับแล้วก็ระมัดระวัง scam กันเอาไว้ด้วยนะครับผมเห็นก็มี scam ค่อนข้างเยอะที่ทำมาแบบนี้แล้วก็ให้คนเนี่ยเข้าไป connect wallet อะไรต่างๆยังไงระมัดระวังผมเห็นมีคนโดนหลอกยังโดนหลอกอยู่เลยนะครับนะยังไงก็ ดูดีๆนะครับนะดูดีๆแล้วก็ถ้าหากใครไม่แน่ใจไม่ชัวร์ลองส่งเข้ามาถามในกลุ่มกันก็ได้ว่าอันนี้ชัวร์หรือเปล่าดู URL ให้ดีๆนะครับหรือว่าอยากชัวร์หรือว่าอยากจะปลอดภัยหน่อยเนี่ยเอาเหรียญนั้นๆไป search ใน CoinMarketCap กันก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็น Satoshi แบบนี้ใช่ไหมเรา search ใน CoinMarketCap ปุ๊บเราก็จะเจอเลยข้อมูลของเหรียญนี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปดูที่ตัวเว็บไซต์ Official Link เราจะเห็นเลยว่าเว็บไซต์ของเขาจริงๆคืออะไร Twitter Account ของเขาจริงๆคืออะไรเราจะได้ไม่ไปเข้า Twitter ใครก็ไม่รู้สร้างมาแบบเดี๋ยวผมลอง search ให้ดูอันนี้เป็นการเตือนภัยกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าโอ้โหเห็นมีคนโดนไปก็น่าสงสารนะฮะโอเคสมมติถ้าผม search Satoshi VM เนี่ยจะสังเกตได้แล้วว่ามีแบบ Account อะไรไม่รู้เพียบนะฮะเนี่ยเพียบเลยนะครับถ้าเราดูนะ Account อะไรก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันหน้าเหมือนกันนะครับแต่พอเรากดเข้าไปจริงๆเนี่ยโอเคผู้ติดตามแค่ 3,000 อันนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ 10,000 อะไรแบบนี้นะครับ scam แน่ๆนะครับถ้าเรากดคลิกเข้าไปบ้างมันจะมีให้กดนู่นนั่นนี่ให้กดลิงก์อะไรต่างๆก็ไม่รู้นะฮะโมโมซัวๆนะฮะระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันลองดูที่ Official ของเขาแล้วกันนะครับหรือว่าลองดูที่เว็บไซต์ CoinMarketCap เพื่อที่จะ track กันในทีหนึ่งจะได้ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวโอ้พี่เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ